ครับ สวัสดีครับ อ่า วันนี้พามาชมไก่ชุดเล็กอีกเหมือนเดิมนะครับ เป็นชั้นหลานแสนกลนะครับ นะฮะ ตัวนี้นะครับ เป็นชั้นหลานนะครับ ก็ จับขึ้นกรง นะครับ เอามาขุนนะครับ เอามาขุน ให้ขนเขาสวยงามนะครับ หลังจากอ่า ถ้าขังรวมกันเยอะๆนะครับ มันก็จะจิกขนกันนะครับ จิกขนกันนะครับ สายเนี่ย ตัวนี้ไม่มีขน หางเลยนะฮะนี่ฮะตัวนี้ อันนี้เดี๋ยว นะครับนะฮะพามาชมเลย โอ้โหกินเก่งนะครับ ก็อยากจะได้คนดูแลเขาหน่อยนะครับ เอาไปดูแลหน่อยนะครับ กินเก่งมากนะครับ นะฮะ อืม สามตัวนะครับ เป็นตัวผู้หมดเลยนะครับสามตัวนี้นี่ก็ผู้ ผู้ อ่าตัวแดงนี่ก็ผู้นะครับ ไม่มีตัวเมียนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับ เห็นหงอนมันแจ้แจ้ แต่มันเป็นตัวผู้ครับ นี่ฮะ ก็ ใครมี อ่า ทำเลดีๆนะครับ ก็ ฝากหน่อยครับ เอาไป เลี้ยงนะครับ นะฮะ ตัวนี้ตัวผู้หมดเลยนะครับนะฮะ โดยเฉพาะตัวนี้ก็เรียกได้ว่าตัวยาวนะครับ ตัวยาวๆเลยนะครับ ตัวนี้ยาวมากนะครับ ยาวสวยเลยนะครับ หน้าหล่อ นะครับ ยาวสวยหน้าหล่อ ส่วนตัวนี้ออกแนว ขาวๆไอ้ข้างหน้านะครับนะฮะ ส่วนตัวนี้เป็น เป็นแจ้นะครับ เป็นแจ้ เป็นแจ้ ออกดำ ออกดำ เพราะมันมีสายเลือดแดงแดงหล่อด้วยนะครับ มันก็เลยเป็นอย่างนี้นะครับ นะฮะมีสายเลือดแดงหล่อด้วย มันก็เลยออกทรงนี้นะครับ นี่ฮะ นะฮะแสนกลโอ้ตัวนี้ นี่ห้าวห้าว นี่ฮะก็ สีก็สวยไปอีกแบบหนึ่งครับนี่ฮะ สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ไก่ก็กำลังน่ารักนะครับกำลังน่ารัก นะฮะเอาไปให้ข้าว ดูเล่นนะครับ ตอนเช้าตอนเย็นนะครับ นี่ฮะ โอเค ครับสำหรับคลิปนี้ ยาวมากแล้วนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ ตัวผู้สามตัวเลย